สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหมิว ลลิตาหลบหนีเมืองกรุงไปใช้ชีวิตอยู่กับลูกชายเงียบๆเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการมาอย่างยาวนานสำหรับหมิว ลลิตาที่ฝากผลงานเอาไว้มากมายทางหน้าจอให้แฟนได้ติดตามในปัจจุบันนอกจากจะทำงานในวงการบันเทิงและเป็นคุณแม่ของบุตรชายทั้งสองแล้วตัวเธอยังเป็นเจ้าของร้านกาแฟที่ชะอำอีกด้วยร้านนี้คุณหมิวได้เปลี่ยนชั้นหนึ่งของบ้านของเธอที่ชะอำไว้ต้อนรับลูกค้าที่เข้ามารับประทานเบเกอรี่ที่ร้านนั่นเองและเรียกได้ว่าเคยเป็นประเด็นที่ทำเอาหลายคนตกใจกันพอสมควรเมื่อคุณหมิวตัดสินใจจบชีวิตคู่ 16 ปีกับสามีอย่างคุณก้องซึ่งด้านคุณหมิวเคยเปิดใจถึงเรื่องดังกล่าวเอาไว้ว่าตรงนี้ก็จบไปแล้วนะคะก็แบบที่ทราบกันตอนนั้นและก็ไม่อยากที่จะพูดอะไรมากเพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวและก็เป็นเรื่องของครอบครัวอีกอย่างมันเกี่ยวเนื่องกับคนอื่นด้วยและถ้าเกิดพี่มาพูดคนเดียวก็อาจจะไม่ดีนะคะดังนั้นตรงนี้ก็เป็นไปตามที่ทราบกันแบบนั้นละกันค่ะถามว่าน้องๆเป็นยังไงบ้างกับการตัดสินใจครั้งนี้เจ้าตัวตอบว่าโอเคแล้วค่ะตอนนี้โอเคคนรอบข้างหลายๆคนก็ให้กำลังใจไปไปมามาก็คนที่เกิดเหตุการณ์แบบเราก็มีนะก็มีเยอะก็เลยรู้สึกว่าการที่มีครอบครัวอบอุ่นมันก็ดีอยู่แล้วแหละแต่ว่าถ้าเกิดชีวิตต้องเลือกในอีกทางหนึ่งมันก็ต้องดำเนินต่อไปนะคะทำให้ดีที่สุดทั้งนี้คุณหมิวยังเปิดใจถึงชีวิตว่าหมิวสนุกกับชีวิตช่วงนี้มากโดยเธอได้พูดถึงชีวิตของเธอให้ฟังซึ่งเราก็เห็นว่าเป็นจริงจากรอยยิ้มและแววตาอันเปี่ยมไปด้วยความสุขและสนุกของเธอเสียงหัวเราะจากเธอและคนรอบข้างประสานกันเป็นระยะตลอดการสนทนาชีวิตช่วงนี้น่าจะเรียกได้ว่าเป็นรักครั้งใหม่ที่ทำให้เธอเป็นสุขและสดใสมากกว่าเดิมช็อตนี้ดีต่อใจหมิว ลลิตา ปัญโญภาสกับก้องนรบดีศศิประภาร่วมเฟรมอบอุ่นล่าสุดอินสตาแกรมที่ติดตามผลงานของอดีตนางเอกชื่อดังอย่างหมิวเผยภาพทั้งคู่พร้อมลูกชายทั้งสองคนน้องอีตันศักดิเดชศศิประภาและน้องแพลงต้อนศักดิเดชศศิประภาที่สนามบินเป็นภาพที่ดีต่อใจแฟนคลับมากชีวิตคู่อาจจะไปด้วยกันไม่ได้แต่ความเป็นพ่อแม่ของหมิวกับก้องยังอยู่ครบช่วยกันเลี้ยงลูกไปด้วยกันเป็นภาพร่วมเฟรมกันที่สนามบินพร้อมหน้าพร้อมตาและภาพดังกล่าวหมิวเป็นคนส่งมาให้อีกด้วยนอกจากความสัมพันธ์ครอบครัวที่ยังคงทำหน้าที่เป็นอย่างดีแล้วต้องบอกว่าบ้านนี้หน้าตาดีทั้งบ้านเลยทีเดียวท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากโซเชียล news ขอบคุณครับ